อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
FC ที่อยู่บริเวณหอปูตาปูชีปะขาวนะครับมื้อนี้ให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะครับ หน้าซื่นตาหวานสู้ผู้สุคนสำหรับมื้อนี้เด้อช่วงบ่ายๆนะครับผม
ค่ะมื้อนี้นะคะ นำพาโดยแม่ครูหอมมวลเทพรุ่งเรืองพร้อมอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะค่ะมื้อนี้ก็คือเก่าหอปู่ชีพขาวเลขที่998นะคะเลขที่998เลขที่997อย่าลืมนะคะนำพาให้ได้เฮ็ดได้สร้างนะคะทางวัดว่าอารามแบ่งกินแบ่งใส่แบ่งทานนะคะมื้อนี้แม่ครู
แม่นบ่
ก็เป็นผู้แทนหรือว่าเป็นผู้นำนะคะค่ะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะสร้างมหาเจดีย์รุ่น19ยอดที่วัดป่าบ้านมือพร้อมกับวัดโพชุ่มนะคะค่ะควบกันทั้งสองวัดค่ะจังได้ก็ขอเบิกบุญปู่ในมื้อนี้นะคะกับมีนางรำมื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันหลายผู้หลายคนสวยงามมากนะคะสวยงามมากค่ะพร้อมมกพร้อมใจกันค่ะ
เอาของก่อน โทรศัพท์ก่อน
ได้ มีโอกาสนะคะ ได้มาร่ำถวายปู่นำค่ะเพิ่นพร้อมอกพร้อมใจกันพร้อมกับคุณแม่จอยแม่คำหมากใหญ่ แอปเปิลนะคะหลายผู้หลายคน ลูกหลานปู่มื้อนี้ ค่ะจังไดกะอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเด้อค่ะเด้อทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้าง ค่ะด้วยแรงบุญแรงศรัทธาแรงจิตแรงใจของเฮาจิตบริสุทธิ์นะคะสร้างด้วยความเชื่อสร้างด้วยความศรัทธาค่ะบารมีถึงเกิดค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะคะมื้อนี้เบิกได้แต่ว่าปู่ว่างวดนี้แม่ครูเบิกได้17ล้านนะสั่น อันนี้เป็นคำ อันนี้คือเพิ่นเอิ้นว่าปู่เพิ่นให้ เป็นแบบว่าอิหยังก็เขาเอิ้น 17 ล้านนะเยี่ยม
อ๋อครับ
เพิ่นให้เป็นแนวทางแล้วก็ให้ลูกหลานที่พิจารณาว่าแม่นว่าสิ17 ล้านอันนั้นเด้ ค่ะเพิ่นให้เป็น อติธรรมสอนใจนำนะคะแม่ครู่เบิกได้อยู่ดอกปู่ว่าคันบ่ได้ฮอด17ก็สิสร้างบ่แล้วแล้วว่านะคะสำหรับเลขคำนวณแม่ครู่นะคะอันนี้ให้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะมา1กับมา6นะคะมา1กับมา6ตั้งแต่ปีใหม่มาว่าท่านผ่านแค่เพียงนะคะเขาข้างเทียบกับเขา2ตัวของเสียจวนมา7กับ8แม่นว่า
ครับผม
7กับ8ยิบใส่กันกับของแม่ครู่เป็น17เป๊ะเลย ค่ะปูว่า7 9ก็อย่าลืม76เนาะค่ะของเสียจวนมา8กับ7ของแม่ครูมา6กับ1จังสี่แล้วอันนี้คือหินใส่กันอันนี้คือการคำนวณ ค่ะคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่ามันก็แล้วแต่บุญเฮาค่ะแม่นได้ยินนำกันกับบ่ได้นำกันก็มีบ่แม่นว่าผู้ลำเอียงนะคะเด้อให้เข้าใจทุกผู้ทุกคนแม่นหยังอีก ฮู้จักแล้ว <laughs> ค่ะ สมพ่อแม่นนะมื้อนี้มีแต่การมีแต่ความสนุกสนานค่ะม่วนซื่นเพราะว่าต้อนรับสู่พุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นต้อนรับสู่
อากาศก็ดีอากาศก็ดี อากาศก็ดีครับอากาศก็ดี
<laughs> โอ้ยจะแม่นนะ ต้อนรับสู่รับลาภต่อจริงใจเพิ่นว่ามื้อนี้จังได๋ ก็เป็นตาได้แล้วซั่นบรรยากาศดี <laughs> บรรยากาศดีเฮ็ดให้นางรำได้หัวเราะได้ ถือว่าบ่แม่นธรรมดานะคะค่ะ มื้อนี้จะได้กะขออวยพรนะคะให้ FC สายบุญสุผู้สุคนนะคะเด้อทั่วโลกที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานมีสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะคะค้าขายร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกๆคนนะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะอาบัดนี้ ร่ำถวายองค์ปู่อนันตะพร้อมกับถวายองค์เจ้าย่าวอนปู่ขอหวยนะคะ สามผลงานก่อนล่ำสกัน อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกรที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกเกงคารวะองค์นาคโพ ผู้ที่ของบาดาลเสื่อมนานมาแก้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนี้คือหินแดง ขอถวายกราบไหว้วันเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละคง
ขอให้องค์นาโค เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแขวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญให้พอลำคุ้มคำ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ต้องนอบน้อมจอมทำองค์ต่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยคือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสี เมื่อนี้ลูกได้ทำใบสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ทรงธรรม
ฟังคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยยอดอ่อนใจมวนเทพไทยได้เพียงแฟนใจลูกขอลำถวายให้ผัวฟังตั้งก่อน
โอ้ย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 
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาค
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี
ตาผู้บารมีขอให้ศรียาศรี
ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ขอกราบวันทาบารมีทุกพระ ต้องนอบน้อมจอมนำองค์ต่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารม อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ทรงธรรม
นำคำเอาทำ ทั้งหลายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนสายมวนเหตุไทยกายเฮ็ดเป็นกายลูกพลังถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
โอ้ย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  จุดจุด ซัว
ผ่านไปนะคะ บวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เรานะคะเอาวันนี้มาฟังก่อนล่ำขอพรองค์เจ้าย่านะคะจบเลย วอนปู่ขอหวยก็จะเป็นเพลงคู่กัน <laughs> มันหลายเพลงเลยคิดว่าถือสื่อเพลง <laughs> ค่ะขอสู่ขอลาภนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจริงนะคะบ่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏขึ้นมาให้เห็น ด้วยความเชื่อและศรัทธานะคะมันจึงเกิด อาจจะได้การที่ฐานไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ งวดนี้17 19 79แล้วก็ แถม76นำเนี่ย หามันอวยหัวเนาะ
ครับผม
เน้นหลายเก่าเก็ด บอกเจ้าของว่า <laughs> ท่านเบียดอยู่ หาปูสะกิดบ่เนี่ยแล้วนะ
บอกมาว่ามันกันบ่เนาะ
ครับผลงานเพลงที่สองนะครับขอพรองค์เจ้าย่าครับผม
ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางผู้กล่าวขานเป็นตำนานหลายพันปี เป็นตำนานหลายพันปี รูปโฉมอันงดงามผู้เปรียบลำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดี จนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนาน ลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายอวยให้เทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพร มา ขอพรพร้อมดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลังยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใด ที่ผู้ครองคนทางทองต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วค่ะ กราบวันพาปู่ย่าคำเมืองกราบวันพาปู่ย่าคำเมืองลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาลช่วยทีมีปาฏิหา
ครับสวัสดีครับคุณจงรักครับผม
ริย์ให้ลูกหลานอยู่สุขกินเย็นให้ ลูกหลานอยู่
ครับสวัสดีแฟนเพลงครับของอาจารย์สมคิดทุกท่านครับผม
เย็น ตำนานเล่ากล่าวมาผู้ศรัทธาก็สร้างความดี
ที่รับชม
ได้เป็นก็เป็นสักทีลูกหลานนี้บุญได้มาเจอลูกหลานนี้บุญได้มาเจอ ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเท
91 6
วี ด้วยบุญและบารมี
อย่าลืมบอกว่าขวัญ
ได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรื
97
อง
19 16
สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เลือเลืองด้วยบารมีให้เลื่องด้วยบารมี
17 ครับผม เจ็ดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี
สวัสดีตาสวัสดีครับคุณนันทิดาแคปเปอร์ครับผม
ด้วยบุญและบารมี ได้ทำใบสีสักการะบูชาได้นำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์ร้านสร้างเมืองให้เลืองด้วยบารมีให้เลืองด้วยบารม
ครับแอดยิ้มครับสวัสดีครับ
ี
เฮ้ย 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 สวัสดีครับ
ค่ะผ่านไปนะคะขอพร องค์เจ้าย่านะคะสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มาล่ำบัดนี้เพื่อไทยห้องสุหูสุคนวอนปู่ขอหวยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยอดีรักกุหลาบแดง กับผลงานก่อนล่ำใหม่นะคะค่ะ
รักไม่ลืมประดับ
วอนปู่ขอหวยสักกันนะคะ
แม่
อดีรักกุหลาบแดงรักไม่ลืมแล้วก็ถึงรักต้องลืม
เพลงนี้ลืมบ่ได้
ครับผลงานเพลงนะครับวอนปูขอหวยครับผม
เขาขอปูว่าได้ขอ บ่หันจังเลย
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า
ครับสวัสดีครับ คุณลำไยครับคุณแม่ลำไยนะครับ
ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู
พิมพ์ล่อไว้นะครับเด้อพิมพ์ล่อไว้ครับ
่ ลูกมาขอ
FC ที่ล่อคอยนะครับ
วอนปู่
ฟังเสียงปูครับสอนคติใจนะครับ
กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอให้เบิ่ง
หรือว่าสอนคติธรรม นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ
แน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อยากให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งอิง นอเสา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอพรขอพานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านต่างๆแต่เข้ามาอยู่แน่ลูกไม่รู้
สวัสดีครับคุณสิริสุริยาครับผม
เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไหว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงตกตายลูกขออาศัยที่พึ่งบารมี
ครับเสร็จจากล่ำถวายครับต่อจากนี้แหละครับผม ครับอาจจะเป็น
มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี
ย่าวไปเลยนะครับเด้อ
เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้ลูกเขาทนลำบาก ขอวันท่านเทวดาทุกเรา ขอวันท่านเทวดาทุกเรามาขอเบิ่งเจ้าให้นำคุณรักษาให้ลูกว่าพ้นตำรวจตกตายลูกที่ลำถวายให้เป็นของเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกต้องตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุข
ครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณหน่อยโสธาโยนะครับ
ขอ วันท่านเทวาทุกเราขอวันท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวลูกแน่
โสโยธา
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตจงหมดที่พาสั่งของกันสั่งวัดอันใดเสริมทรงบารมี
แอดยิ้มครับสวัสดีคร
สั่งวัดอันใดเสริมทรังบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกหอมต่อลูก
บ 7917 สาธุเจ้าครับปูสาธุสาธุไปนับกันครับ
เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้า
สวัสดีครับคุณอรุณครับ
ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตจงหมดที่พาสั่งของกันสั่งวัดอันใดเสริมทรงบารมีสั่งวัดอันใดเสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกหอม
โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีลาทาพรของอันสวยงามของอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับ เฮ้ยเฮ้ย สาธุ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่งเราเพิ่นข่าวค่ะ ปาดปาดถือผล
สวด
เอาพาไปนะคะท่านี้